Hi everyone กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น EP ถัดไปนะคะของสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ Holidays นะคะ แล้วก็ festival Holidays and festival ก็คือพวกวันหยุดต่างๆนะคะ แล้วก็เทศกาลต่างๆ เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมวิดีโอของ teachers นะคะ ซึ่งจะรีวิวเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะของเรา เรามาดูกันค่ะ คำศัพท์มีอะไรบ้างนะคะ vocabulary reviews นะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้เด็กๆรู้จักกันดีนะคะ มันคือ birthday birthday ก็คือวันเกิดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ April Fool's Day April Fool's Day อันนี้ก็คือจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าในภาษาไทยเขาจะเรียกกันว่าวันเมษาหน้าโง่นะคะ ก็คือเหมือนว่าเป็นวันที่เขาเอามาหลอกกันสนุกๆนะคะ ก็คือวันที่ 1 ทุกเดือนเมษานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Christmas Christmas นะคะ ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ Father's Day Father's Day วันพ่อนั่นเองนะคะ วันพ่อนี่ก็จะมีส่วนใหญ่ของทุกประเทศนะคะ แต่ว่าวันพ่อของแต่ละวันของแต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปค่ะ Easter Easter อันนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ซึ่งก็เป็นเทศกาลที่เหมือนว่าเป็นการแบบต้อนรับกลับมาของพระเจ้านั่นเองนะคะ ก็จะมีของที่เป็นแบบเป็นสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเช่นไข่อีสเตอร์เป็นต้นนะคะ Halloween Halloween อันนี้เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะคะ หรือวันปล่อยผีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ International Women's Day International Women's Day ก็คือวันสตรีสากลนั่นเองนะคะ วันสตรีสากล ต่อไปค่ะ Mother's Day Mother's Day วันแม่นั่นเองนะคะ ก็คล้ายๆกับของวันพ่อนะคะ แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างกันออกไปของในแต่ละชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Labor Day Labor Day ก็คือวันที่เป็นวันแรงงานนั่นเองนะคะ ค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ New Year's Eve New Year's Eve Eve นะคะก็คือเป็นวันที่ก่อนที่จะเป็นวันปีใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นวันก่อนปีใหม่หนึ่งวันนะคะ ต่อไปค่ะ Thanksgiving Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Summer vacation Summer vacation ก็คือเป็นช่วงวันหยุดนะคะ ในช่วงของเทศกาลฤดูร้อนของเรานะคะ ก็คือแบบว่าหยุดแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะไปเที่ยวทะเลกันนั่นเองนะคะ เป็นช่วงวันหยุดที่เราไปเที่ยวทะเลในช่วงของฤดูร้อนหน้าร้อนของเรานั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ Valentine's Day Valentine's Day อันนี้เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือเทศกาลวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ International Children's Day International Children's Day นะคะ ก็คือวันเด็กแห่งสากลนั่นเอง วันเด็กสากลเนาะของเราเนี่ยก็คือสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราใช่ไหมคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 1 June นั่นเองนะคะต่อไปนะคะ wedding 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 ก็คืองานแต่งงานนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีทั่วๆไปนะคะ ไม่ว่าประเทศไหนก็มี แต่ว่าลักษณะของพวกงานหรือว่ารูปแบบของงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบความรู้นะคะที่เอามาจาก esl.com นะคะ ซึ่งก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับวิดีโอของ Teacher นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รับฟังแล้วก็รับชมกันต่อไปนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะมาดูใบงานกันบ้างนะคะ วันนี้ใบงานง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะทำด้วยความสนุกสนานนะคะ เพราะว่าเป็นใบงานที่ไม่ยากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นใบงานนะคะ Holidays and Festival Worksheet ของเรานะคะ อันแรกเลยนะคะบอกว่า match the words นะคะ ก็คือให้เรานะคะจับคู่นั่นเองนะคะคำนะคะ to the pictures นะคะ ก็คือให้เรา match คู่คำนะคะกับคำกับภาพนั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีภาพหลายอันเนาะ แล้วก็เราก็จะมาดูที่ตรงนี้กันค่ะคำที่1นะคะเป็น Thanksgiving คำที่2จะเป็น Easter คำที่3จะเป็น number three is Mother's Day, number four New Year's Eve, number five Valentine's Day, number six Christmas, number seven Halloween, number eight New Year's Day, number nine Pancake Day, number 10 April Fool's Day นะคะ ส่วน Pancake Day นี่คือเขาเอามาแบบว่าขำๆนะคะ จริงๆแล้วมันก็ถ้าเราจะไป search ใน Google เนี่ย เราจะเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีคนตั้งวันแปลกๆออกมาหลายอันเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เด็กดูในรูปก็น่าจะพอรู้นะว่ามันคือคำไหนเนาะ ก็วันนี้นะคะเป็นงานง่ายๆเนาะไม่ยากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ไปดูวิดีโอของ Teacher นะคะ เพื่อที่จะทำการฝึกฝนการออกเสียงนะคะว่าในแต่ละวันนะคะเขาออกเสียงกันว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ English with ครูปลานะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพราะว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะคะ เราจะได้ติดตามกันติดตามรับชม แล้วก็รับฟังความรู้ดีๆ ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ English with ครูปลานะคะ ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย